ถามกูว่าเงินกูแม่
ซุปเปอร์แมน
นั่น
ซุปเปอร์แมนประเทศไทย
เอาเร็ว
วิ่งยาวไม่หรอ ไป
ฝ่าพามเลย ว่าจะไม่พูดแล้วนะมึง
ทีหลังอย่าห้ามใช้กันเด้อ
ถอยหลังชาวบ้านไม่ต้องไป
ยาวหนู หนู เออ คนใหญ่ทำไมไม่ฟังเด็กน้อย
โอ้ย
โอ้ย
ดินอย่าพิงหลังรถอย่าพิงหลังรถ กูเจ็บ แม่ ดินไป
กูอยากแดกขยะขนมปังคุณเป็นดิน
น้องปังปิว นี่เปิดไฟเลย อ้าว ไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวจะไปแม่
แล้วแกยี่กลับยังไง ก็ไม่ได้จอดตรงหน้าบ้านยี่แพ้ว
ถ้าไม่ไปส่งกูกูไม่กลับ
ไอ้ชิ้นแมงปิวไว้ของค่อยเลย อ่า
ไปเลย โอ้ยภาษาสับกล่อง
พี่ย่ำพี่ย่ำพี่ย่ำ
ผ่านมาหลายแล้ว
พี่ย่ำพี่ย่ำ พี่ย่ำ พี่ย่ำพี่ย่ำพี่ย่ำไม่หนี ซุปเปอร์แมน
ไปแล้วแม่
เอ้ยเป็นกันเป็นเจ๊หวย เห็นไหม
มันต้องจอย
นี่พ่อหรอก
อ๋อไม่มีส่งแล้ว
ไปเลย
หาทอง
ไม่เรียนหรอก
ตามมาทำไม อายหน่อย
โดด อยากไปเลยเอาจอดทำไม
เป็น จอดตรงไกลๆ
ทำไมไม่ไปล่ะ
เอา
เอา
ส่ง
ตัวไป
ขนาดอยู่ตรงนี้
ตัวไป
เฮ้ย
ไปวะ
แม่ทำไมไปล่ะ
ยังว่าอยู่ตัวไป
ไอ้ที่ไหนไอ้ที่ไหนขายเดียวพอ มองตรงขายขายนั้น อะไร
ลองกดได้ ลองกดได้
ไปหวย เตะแมงลมมั้ย
เอาสิ นมพวกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปร้านทิ้งมัน
เอานม
รถไถกูก็มี
ไป
กูตัดแมงไว้หกล้อกูก็มี
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
จวด
เฮ้ย
ตายจัดอ่ะ กลับเลย
นี่คือเหตุการณ์สะเทือนใจ ของวัยรุ่นหนุ่ม
สี่คนเมื่อกี้บอกโอ้
เนี่ยต้องรถมาไง
ภาพนี้เป็นภาพจริงไม่ใช่ถ่ายทำคนจริงๆไม่ใช่คนในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
กูว่าเอากูไปลงอะไรดีนี้ต้องเฮ็ดอีก
ไปลงหน้าบ้านเลย
ไปเลย
ไปลง
โอ้ยเราไม่เคยกลัวกับชีวิต
ลง เอาไม่ไปอ่ะ โอ้ย อ๋อ
อืมเอาหลอกมัน
นั่น
โอ้
เอา
ไป
จะกะอะไรดู
แต่ละอย่างแต่ละแนว นี่ก็ไปแล้วก็ไม่ไป
มึงใส่เสื้ออะไรของมึงอ่ะ
นี่แหละ
เฮ้ยมึงเห็นตังค์แม่งยี่สิบกูบ่
ห่วย
กูกิ่งตะกี้แหละ ฮะ
ห่วย จะกะอาย
โอ้
อืมหน้าไม่นาก็หล่นมาเลยเขาไม่ได้ไปเลย
เอาใจไปอย่างนั้น
แมง แฮ่
ทำไมหน้ามาได้
โอ้ย
โอ้ย
มองทำไมฮะ ไปเลย
ไอ้แซ่บเอ้ยเลิกบ่ดีแล้วกู
ไม่ต้องไป
ที่ไป
เลิกแล้วเลิกบ่ดี
บอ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 
เลิกบ่ดีแล้วกูไปบ้านกูกัน
กูขอไปเลย
ถอดฟันล่างกูลืมไปฟันมา ที่พ่อจวกแกคือว่าใส่ฟันกลับไปเอา ได้ใส่ฟันแล้วลืมกำเป๋าโทรศัพท์ เอากลับไปอีกนี่เดี๋ยวพ่อได้กลับถึงทางอยู่ดิ ไอ้ยาแซ่บเดียวตีหัวได้หนีหานี่ มึงมีอายกันเลย ถามดู
ถามถามมันนี่
มันใหญ่แล้วมึงนะอายุเท่าไรแล้ว
นี่คือชายผู้หนึ่งเคยประสบการณ์
ถอดเสียไปอีก
ก่อประตูรถ
มึงถอนออกก็ลุ่มมึงกระถือมึงตายกันแล้ว กูก็มีไปแล้วกูอายเขากู
อะไรจะไปไหนเนี่ย โอ้ยอยากไปอ่ะ
กูต้องไปแล้วสู้
โอ ยอยากไปมึงก็ให้แม่มึงซื้อเครื่องบินให้นั่นบินไปโลด
แซ่บมาซื้อเด็กหน่อยนะ
น่ะก็ห่อไปว่ะ
เขาจะหน้าแดง
ไม่ต้องไป
ที่ไป
ไม่ต้อง
น่าอะไรไม่ต้องไป
โยมสูงไม่ไป
ลง
ไปไปหน้า ไปเริ่มไปบ้านโลด
ไปนอนหน้าโหลดสู
ปะ